สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูข่าวที่ช็อกอย่างหนักเลยนะครับ มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเสี่ยหมีอาจจะโดนวางยาพิษด้วยสารเคมีนะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้ รวมไปถึงเรื่องของมาริน่ากรานอฟสกายากับความสำคัญที่เขามีต่อสโมสรเชลซีและสื่อเล่นประเด็นที่ว่าถ้าเชลซีเสียมาริน่าไปจะเป็นหนึ่งในความเสียหายที่รุนแรงมากที่สุดเลยนะครับ รอฟังกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้ มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปีนะครับ ทักไปพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ต่อมาของผมด้วยครับ นี่เลยนะครับ น้องลูกชิ้น Sport Cards นะครับ เป็นเพจการ์ดฟุตบอลสำหรับแฟนบอลชอบลุ้น ชอบเสี่ยงดวง ชอบกาชา ชอบเก็บของสะสมนะครับ ไปลุ้นการ์ด limited ลุ้นลายเซ็นชิ้นส่วนนักเตะฟุตบอลที่นักเตะใส่แข่งจริงๆด้วยนะครับ ตามไปดูได้เลยนะครับ ที่เพจของน้องลูกชิ้นสปอร์ตนั่นเองนะครับ ก็ไปติดตามกันได้ มีทั้งเปิดเบรก มีทั้งขายแบบเป็นกล่องด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Singha world of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลย มีคอนเทนต์มาฝากทั้งฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ ฝากไปติดตาม Singha world of Football กันด้วย แล้วก็ใครอยากไปดูบอลกับ Petr Boat นะครับ ก็จะปิดจองวันที่ สามสิบเอ็ด นี้แล้วนะครับ ดู สอง คู่เชลซีเวสต์แฮมกับเชลซีอาร์เซนอล สอง ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ ข่าวใหญ่สุดก็คือเรื่องของโรมันอับราโมวิชนะครับ จริงๆผมรายงานให้ฟังลงในเพจไว้ตั้งแต่ตอนกลางดึกเมื่อวานและก่อนนอนก็เจอพอดี แต่ว่าตื่นมาอ่านข่าวอีกรอบผมก็รวบรวมมาฝากแบบละเอียดมากๆนะครับ จากหลายสื่อที่มีข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มจากต้นฉบับก่อนนะ ต้นฉบับก็เป็นสื่อดังมากๆ มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆอยู่แล้วครับ ก็คือ Wall Street Journal นะครับ เขาบอกว่าโรมันอับราโมวิช ที่ทำหน้าที่เป็นผู้เจรจาสันติภาพของยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ถูกสงสัยว่าโดนวางยาพิษในการประชุมที่เคียฟเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง ข่าวบอกว่าเสี่ยหมีแล้วก็ผู้เจรจาร่วมกันจากยูเครนอีกสองรายเนี่ย มีอาการตาแดง ปวดทรมาน แล้วก็ผิวหนังลอกบนใบหน้ากับมือหลังจบการประชุม นอกจากนี้นะครับ ข่าวยังบอกด้วยว่าโรมัน อับราโมวิชสูญเสียการมองเห็นเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้คำว่าตามองอะไรไม่เห็นเลยไปชั่วขณะ รวมถึงมีปัญหาในการกินอาหารด้วย หลังจากที่เกิดเอฟเฟกต์นี้ขึ้นมา สื่อบอกว่าคนที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้พุ่งเป้าไปที่รัสเซียเป็นหลัก โดยหวังทำให้การเจรจามีปัญหา แต่คนใกล้ชิดของเสี่ยหมีบอกว่ายังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นคนทำนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือเสี่ยหมีอาการดีขึ้นแล้วนะครับ ปลอดภัยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็แจ้งว่ามันยังยากนะ ที่จะระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเสี่ยหมีอ่ะ โดนอะไรเข้าไปเต็มๆกันแน่ เออ มันมีให้วิเคราะห์หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดนสารเคมี โดนสารชีวภาพ หรืออาจจะถูกโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นไมโครเวฟก็ได้ ซึ่งแหล่งข่าวได้สอบถามไปยังรัสเซียแล้ว แต่ก็ยังไม่แสดงความเห็นใดๆกลับมานะครับ ด้านทีมสอบสวนนะครับ ที่คอยรายงานข่าวคอยสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ชื่อว่า Bellingcat เนี่ยนะฮะ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่การตั้งใจฆ่า ไม่ใช่การตั้งใจเอาให้ถึงชีวิต แต่เป็นการเตือนนะครับ เป็นการเตือนเต็มๆเลย แล้วก็ถ้าเป็นยาพิษจริงเนี่ยอาจจะโดนจากการกินช็อกโกแลตกับตอนกินน้ำ ซึ่งสาเหตุที่คนสงสัยรัสเซียกันเยอะ แม้จะยังไม่มีหลักฐาน เพราะที่ผ่านมาพวกคดีลอบสังหารด้วยยาพิษบ่อยครั้งเนี่ย โอ้โห รัสเซียมักใช้วิธีนี้นะครับ คือเวลารัสเซียลอบสังหารจะใช้ยาพิษค่อนข้างบ่อย หนึ่งในนั้นคือหนที่มาลอบสังหารในอังกฤษด้วย จนเป็นเหตุให้เสี่ยหมีไม่ได้ต่อวีซ่า tier หนึ่งเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เขาก็ยืนยันนะว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งไปแบบว่าสรุปแบบชัดเจนว่ารัสเซียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่อยากให้ลงความเห็นแบบนั้น แต่เขาแค่บอกว่าที่ผ่านมารัสเซียใช้วิธีนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ทั้งนี้ครับ แม้จะโดนต้องสงสัยว่าโดนวางยาพิษ แต่เสี่ยหมีก็ยังตัดสินใจนะ ว่าจะมีส่วนร่วมในการเจรจาสันติภาพต่อไป เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเสี่ยหมีมีเดินทางไปโปแลนด์ไปยูเครน ไปอิสตันบูล มีหลายคนเนี่ยยังเจอตัวโรมัน อับราโมวิชอยู่นะครับ อันนี้คือข้อมูลจากต้นฉบับก็คือ Wall Street Journal นะครับ มาดูข้อมูลจากทาง Telegraph กันบ้างนะครับ Telegraph ไปอ้างอิงมาจาก Insider นะครับ ซึ่งเป็นสื่อของสหรัฐนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเป็นการวางยาพิษจริงนะ ซึ่งก็ยังไม่ยืนยันว่าจริงหรือไม่จริง แต่เขาบอกว่าเป้าหมายอ่ะอาจจะเป็นแค่เสี่ยหมีคนเดียว และอีกสองคนที่โดนด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะลูกหลงที่ใกล้ชิดกับเสี่ยหมีก็เป็นได้นะครับ ย้ำนะครับว่าเราฟังสื่อเราต้องฟังหูไว้หูนะครับ ฟังหลายๆเจ้า แล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์ว่าเราจะเลือกเชื่อเจ้าไหนนะครับ นอกจากนี้แม้จะโดนเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา แต่ข่าวการ ต้องสงสัยว่าโดนวางยาพิษเนี่ย โดนสั่งระงับรายงานแบบทันทีเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งรวมถึงเบลลิงแคทที่เป็นทีมสอบสวนด้วยเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของผู้ที่โดนสารเคมีเข้าไป ด้านมิคาเอล โคดอคอฟสกี้นะครับคนนี้เคยมีปัญหากับปูตินแล้วก็เคยโดนวางยาพิษเมื่อปี สองพันสิบแปด บอกว่าอาการที่โรมันเสี่ยหมีโดนเนี่ยอาการที่โรมันอับราโมวิชโดนเนี่ยคล้ายกับเขาเลยคือสูญเสียการมองเห็นไปหลายชั่วโมงเหมือนกันเขาบอกว่าคล้ายกันเลยกับที่เขาเคยโดนรัสเซียวางยาพิษใส่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่ามันก็มีรายงานที่มันแตกต่างกันไปมาดูของ Sky Sport ด้วยนะครับอ่า Sky Sport ก็เริ่มจากการอ้างอิงแหล่งข่าวจาก Wall Street Journal ก่อนนะครับแล้วก็อ้างอิงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามีโอกาสเป็นยาพิษรูปแบบอาวุธเคมีแล้วก็มีการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีเพิ่มเติมแล้วว่าน่าจะเป็นผลมาจากการจงใจวางยาพิษที่ไม่ได้กำหนดไว้คือไม่ได้ตัดโอกาสที่จะมองว่าเป็นการโดนลูกหลง แต่ Sky Sport ก็ไปอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของสหรัฐมาครับ สหรัฐบอกว่าหน่วยข่าวกรองของพวกเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นปัญหาสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษมากกว่าอาจจะไม่ใช่ยาพิษก็เป็นได้นะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลอีกอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็รายงานออกมานะครับซึ่งผมสรุปให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าอาการของเสี่ยหมี คล้ายว่าจะโดนวางยาพิษนะครับแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าโดนจริงๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโดนลูกหลงจากสารเคมีอะไรต่างๆที่มันปนเปื้อนอยู่ตามอากาศอยู่ตามสถานที่ต่างๆอยู่แล้วจุดนี้ยัง confirm ไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เสี่ยหมีปลอดภัยแล้วนะครับก็ขอให้หายไวๆนะครับเห็นข่าวนี้ก็ ช็อกกันเลยทีเดียวนะครับช็อกกันเลยทีเดียวแล้วก็นับถือความใจสู้เสี่ยหมีเหมือนกันนะโดนไปขนาดนี้นะครับก็คืออาการก็แรงเหมือนกันนะครับจากที่สื่อเขารายงานออกมาอาจไม่ได้ถึงขั้นเสียชีวิตแต่อาการก็แรงแต่เสี่ยหมีก็ยังเลือกที่จะดำเนินการเป็นคนกลางเจรจาด้านสันติภาพต่อไปเหมือนกับที่ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับที่เขาออกไปขอร้องประธานาธิบดีของสหรัฐว่าอย่าคว่ำบาตรเสี่ยหมีเหมือนที่รัฐบาลอังกฤษทำเลยเพราะว่าตอนนี้คือเสี่ยหมีเป็นคนกลางในการช่วยเจรจาระหว่างยูเครนกับรัสเซียอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องฟังแล้วก็กรองข่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วนที่สุดนะครับผมก็นำมาฝากให้เกี่ยวกับเรื่องของเสี่ยหมีในวันนี้นะครับหายไวๆนะฮะ จากเรื่องของเสี่ยหมีครับไปดูกันที่เรื่องของอัปเดตเจ้าของใหม่กันหน่อยนะครับพักหลังนักข่าวคนนี้มาแรงจริงๆก็คือมาร์ค คลายแมนนะครับนักข่าวของ Sky Sport แม่นจนถึงขั้นที่แมตต์เราต้องโพสต์ว่าเนี่ยอัปเดตล่าสุดก็คือตามนี้เลยตามที่มาร์ค คลายแมนรายงานไปก่อนแล้วก็คือแมตต์ลอไม่ไปเอาข่าวมาเคลมเป็นของตัวเองนะก็บอกว่าอ่ะโอเคตามนี้เลยนะครับเขาก็บอกเลยว่าเครดิตจากคนนี้นะฮะ มาร์ค คลายแมนของ Sky Sport บอกว่าเชลซีจะนำข้อสรุปนะครับเรื่องของกลุ่มผู้เทคโอเวอร์ต่างๆพวกนี้ไปเสนอต่อรัฐบาลในวันที่ สิบแปด เมษายนเพื่อให้ทัน Official เจ้าของใหม่อย่างเป็นทางการในช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ด้านริชาร์ดมาสเตอร์ครับผู้บริหารพรีเมียร์ลีกยืนยันอีกรอบหนึ่งนะว่าจะช่วยทำกระบวนการนี้ให้มันเร็วที่สุดและจะเร็วกว่ากรณีอื่นที่ผ่านมาด้วยโดยอาจทำการ Official ได้ภายใน สิบ วันหลังจากได้รับเรื่องหรือถ้าให้สรุปไทม์ไลน์แบบง่ายที่สุดนะฮะ สิบเอ็ด เมษายนนี้คือ deadline ในการยื่นข้อเสนอรอบที่สองละ ใครจะปรับปรุงเพิ่มเงินใครจะเติม option ใครจะเสนอนโยบายต่างๆอะไรเพิ่มเข้ามานี่คือเวลาที่คุณต้องทำหรือก็ตะหรืออ่าอย่างเช่นกลุ่มทุนของเซอร์มาร์ตินโบรตันนะครับก็คือเขามีหุ้นส่วนกับทางคริสตัลพาเลซอยู่ถ้าจะขายหรือลดหุ้นส่วนก็ต้องทำก่อนวันที่ สิบเอ็ด เมษายนฝั่งของอีกกลุ่มทุนที่เป็น หุ้นส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอตาลันตาถ้าคุณอยากมั่นใจว่า Take Over แล้วไม่มีปัญหาคุณก็ต้องจัดการเรื่องนี้เหมือนกันนี่คือเวลาที่มีให้ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนและพอข้อเสนอรอบสุดท้ายยื่นเข้ามาในช่วง deadline วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยว่ากันว่าเชลซีจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด วันในการไตร่ตรองอย่างละเอียดนะครับก็คือสรุปว่าว่าจะเลือกใครแล้วก็ทำเอกสารทั้งหมดยื่นให้รัฐบาลกับฝ่ายอนุมัติเนี่ยให้จัดการในวันที่ สิบแปด นะครับ deadline สิบเอ็ด ขอตัดสินผู้ชนะ ถึงวันที่ สิบแปด และส่งเรื่องให้รัฐบาลทำการ proof ทันทีแล้วก็ตามที่ริชาร์ดมาสเตอร์บอกว่าจะพยายามให้เร็วที่สุดไม่ไม่เกิน สิบ วันเดี๋ยวจะ Official ให้ได้ นะครับซึ่ง ทำให้เจ้าของใหม่ของเชลซีอย่างเป็นทางการทราบช้าสุดนะครับจากสื่อที่เขาบอกมาก็คือภายในช่วงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาไม่ใช่ที่ผ่านมาสิภายในช่วงสิ้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้แหละก็คือจะทราบแล้วว่าเจ้าของใหม่เชลซีอย่างเป็นทางการจะเป็นใครกันแน่นะครับซึ่ง ไอช่วงเดือนเมษายนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปดูบางทีอาจจะเป็นนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการในนามของคำว่า โรมัน อับราโมวิชกับการที่ยังมีพันธะผูกพันกับเชลซีนะครับก่อนต้อนรับเจ้าของสโมสรใหม่นะครับส่วนเรื่องของรายได้ต่างๆเช่นการขายตั๋วเนี่ยคือตอนนี้เขาบอกว่ามันมีปัญหาเหมือนกันปัญหาก็คือบัตรเครดิตบางใบรูดได้บางใบรูดไม่ได้นะครับอย่างของ American Express ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเสี่ยหมีโดนคว่ำบาตรอยู่นะครับแล้วก็ทางถ้าเกิดใครอยากจะใช้บัตรเครดิตในการซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันของเชลซีเกมลีกในบ้านหลังจากนี้หรือว่าเกม ยู ซี แอล ก็ต้องใช้พวก Visa หรือ Mastercard เท่านั้นนะครับแล้วก็ทางมาร์คไคลแมนยังบอกด้วยนะครับว่าเงินที่เข้ามาแบ่งออกเป็นสองกองกองแรกเอาไปช่วยเหลือเหยื่อสงครามนะช่วยเหลือเหยื่อสงครามอีกกองเอาไปฝากกองกลางของพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องรอดูอีกทีว่าถ้าได้เจ้าของสโมสรใหม่เงินนั้นจะคืนเชลซีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือยืนยันนะครับว่าตอนนี้เชลซีต้องกู้เงินจากเสี่ยหมีมาสามสิบล้านปอนด์จริงเพื่อประคองทีมไม่ให้อยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตนั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของเจ้าของสโมสรดูกันยาวๆนะครับหนึ่งเดือนเต็มหลังจากนี้ ถึงจะทราบข้อสรุปครับว่าเจ้าของใหม่จะเป็นใครซึ่งตัวเต็งก็ยังเป็นคนเดิมครับก็คือท็อดโบลี่นะครับผมไปอ่านมาหลายๆคอลัมน์หลายๆเจ้าอย่างเช่นใน The Athletic ยู เค มีการเขียนวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของเจ้าของอเมริกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทีมใหญ่ถูกปกครองด้วยเจ้าของอเมริกันเยอะจริงๆนะอย่างลิเวอร์พูลอย่างอาร์เซนอลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอเมริกันหมดเลยนะครับโดนปกครองอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบ เลวร้ายขนาดนั้นอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าทำค่อนข้างดีแล้วก็เสียงโหวตส่วนใหญ่ ของแฟนลิเวอร์พูลค่อนข้างชอบกลุ่ม เอฟ เอส จี ที่เป็นเจ้าของอเมริกันชาวปัจจุบันอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างของอาร์เซนอลกับแมนยูเนี่ยทำไม่ค่อยดีแฟนบอลก็จะไม่ชอบสักเท่าไหร่เขาก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปแอนตี้อเมริกันเร็วเกินไปแล้วก็ท็อดโบลี่ตอนนี้เต็งหนึ่งจริงๆเพราะว่าไม่ต้องจัดการเคลียร์เรื่องความโปร่งใสการเงิน นะครับแล้วก็เงินทุนก็มีแผนการก็ชัดเจนตอนนี้ท็อดโบลี่เต็งหนึ่งจริงๆนะครับ อ่า เหมือนผมจะลืมเปลี่ยนเปลี่ยนข้างล่างนะใช่ไหมบาร์ข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแก้ไขแป๊บนึงเผื่อคนเข้ามาแล้วดูว่าเฮ้ยปีเตอร์โบ๊ททำข่าวผิดวันหรือเปล่าวะไม่ได้ทำผิดวันนะครับน่าจะลืมเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ไว้เดี๋ยวผมแก้ให้แต่ว่าอ่ะระหว่างรอนะครับมาดูข่าวนี้กันด้วยนะครับซึ่งโอ้เป็นคอลัมน์ที่โคตรยาว นะครับยาวมากๆจากทาง The Athletic ยู เค นะครับแล้วก็ ผมใช้เวลาในการอ่านข่าวนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่าผมเปลี่ยนเปลี่ยนบาร์ข้างล่างนะขออภัยด้วยครับวันนี้ อ่า มีมีอาการตื่นสายเล็กน้อยนะครับก็เลยทำให้มีความผิดพลาดไปบ้างขออภัยด้วยนะครับคราวนี้ผมอ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ใช้เวลาในการแปลยาวมากเขาพูดถึงความสำคัญของมารีนากรานอฟสกายานะครับว่าถ้าเชลซีเสียเธอไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับข่าวนี้มาจาก Daniel Taylor ของสื่อ The Athletic ยู เค นะครับเขาบอกถึงความสำคัญของมารีน่าโดยการอ้างคำพูดจากผู้บริหารรายหนึ่งของพรีเมียร์ลีกที่เคยเจรจากับมารีน่า บอกว่ามารีน่าเป็นคนที่น่าทึ่งสง่าตรงไปตรงมาอย่างเหลือเชื่อแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นนักฆ่าที่ซุ่มเงียบเพราะเมื่อนั่งคุยกับเธอเธอจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนตอนแรกกำลังจะเป็นฝ่ายชนะแต่สุดท้ายเธอกลับมีวิธีขุดเลือดขุดเนื้อออกจากเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะครับ มารีน่าเป็นคนที่ไม่ชอบออกสื่อไม่ค่อยสัมภาษณ์ระวังการโดนถ่ายภาพนานๆทีจะมีหลุดออกมาแต่ผลงานของเธอเจ๋งจนได้รับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมมาแล้วแล้วก็เกิดข้อสงสัยด้วยว่าเมื่อเสี่ยหมีจากไป เธอจะตามเสี่ยหมีไปด้วยหรือเปล่าเพราะทำงานร่วมกันมาเป็นสิบ สิบปีมันไม่ได้แยกกันง่ายขนาดนั้นนะครับ ความสำคัญของมารีน่ามีเยอะมากนะครับคนที่เคยทำงานด้วยชมกันหมดบอกว่าปรับตัวเข้ากับฟุตบอลได้ไวแล้วก็เคยมีกรณีของปีเตอร์เช็คนะครับที่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลตอนนั้นเชลซีไม่ได้อยากขายให้อาร์เซนอลครับเพราะว่าก็เป็นทีมคู่แข่งในกรุงลอนดอนเหมือนกันแต่มารีน่าบอกว่า อย่าไปห้ามปีเตอร์เช็ค มันต้องมองมากกว่าฟุตบอลด้วย เพราะว่าตอนนั้นคือปีเตอร์เช็ค ไม่อยากย้ายไปอยู่ลีกอื่นหรือนอกเมือง เพราะว่าครอบครัวของเขากำลังปรับตัวได้ดีกับลอนดอน ลูกก็กำลังเรียนในลอนดอนอยู่ เช็คก็เลยอยากอยู่ในทีมลอนดอนต่อไป สุดท้ายมารีน่าเป็นคนอนุมัติว่าโอเคให้เช็คย้ายได้ไปอยู่กับอาร์เซนอล และในท้ายที่สุดนะครับ เช็คก็ยังมีความจงรักภักดีกับเชลซีเหมือนเดิมก่อนจะย้ายกลับมาทำงานกับเชลซีอีกครั้งในฐานะผู้บริหาร เคสของดร็อกบาก็เหมือนกัน เคยทะเลาะกับลุยส์เฟลิเป้สโคลารีอดีตกุนซือของเชลซี แล้วสโคลารีก็บีบให้ขายดร็อกบาออกไป แถมเจ้าหน้าที่คนอื่นๆตอนนั้นก็มีความคิดแบบนั้นจริงๆว่าเฮ้ยดร็อกบาก็อายุมากขึ้นปล่อยไปเถอะนะครับ แต่มารีน่าคือคนที่ขวางเรื่องนี้ครับ ในมุมของเธอคือดร็อกบาควรได้สัญญาฉบับใหม่ด้วยซ้ำไป ตอนนั้นมารีน่าบอกกับเสี่ยหมีว่าถ้าเธอตัดสินใจเรื่องนี้ผิดนะ เธอพร้อมรับผิดชอบ พร้อมรับผลที่ตามมาเลย แต่สุดท้ายมารีน่าคิดถูก เพราะว่าพอต่อสัญญาดร็อกบาปุ๊บ พาเชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นดาวซัลโว แล้วก็ในปี สองพันสิบสอง พาเชลซีเป็นแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยนะครับ ก็ถือว่าตัดสินใจถูกต้อง ตอนขายอาซาก็เหมือนกัน เธอโก่งค่าตัวจากมาดริดได้ถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ทั้งที่เหลือสัญญาแค่หนึ่งปี เธอขายออสการ์ให้ทีมจากจีนได้ในราคาสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ ขายดาวิดลุยส์ให้ เป แอสเช ได้ตั้ง ห้าสิบ ล้านปอนด์ และเธอก็เป็นคนปฏิเสธเซ็นสัญญากับดาวดังมาแล้วหลายคนด้วยเหตุผลที่ราคาเวอร์เกินไป ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิส ซานเชส อเล็กซานโดร ปีแอร์เอเมริก โอบาเมยอง หรือชูสกุนเด คือถามว่าเธอเคยพลาดบ้างไหมก็อาจจะมีครับ เช่นเซนเกป้าแพงเกินไป เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ แต่ส่วนใหญ่จะตัดสินใจถูกมากกว่าผิด ดีลไนกี้นะครับ สปอนเซอร์เสื้อแข่งของเราปีละ หกสิบ ล้านปอนด์ เธอก็ดีลเอง ต่อสัญญานักเตะหลายคนก็จัดการเอง เธอได้รับการยกย่องจากแฟนบอลด้วยครับ เอาไปตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เต็มไปหมด ในสแควร์ปีเตอร์โบ๊ทจะมีคนเอารูปมารีน่าไปตั้งเป็นโปรไฟล์เพียบเลยนะฮะ หรือแม้แต่เซซ่าอัสปิริโกยตา นะครับ เซซ่าอัสปิริโกยตาให้ดูภาพนี้ครับ ภาพตอนที่เชลซีคว้าแชมป์สโมสรโลกนะครับ ก็จะเห็นว่าอัสปิริโกยตาก็แบบไปคุยยิ้มแย้มกับมารีน่าด้วย เขาบอกว่า เออคือมารีน่าเนี่ยเป็นคนที่ friendly นะ อาจจะดูแบบขึงขังในเรื่องของการเจรจา แต่กับนักเตะเขาเข้าถึงง่ายนะครับ ก็คือแบบเดฟคุยก็ยิ้มแย้มปกติดี แล้วก็เปิดให้เข้าถึงง่าย มีการแชทผ่าน WhatsApp อะไรพวกนี้เป็นประจำ เช่น ตอนที่ดิเอโก้ คอสตาทะเลาะกับ Kante หนีกลับบ้านเกิดเนี่ย มารีน่าก็ส่งข้อความไปบอกว่า เฮ้ย กลับมาเถอะ เดี๋ยวค่อยกลับมาพูดคุยกันดีๆก็ได้ ซึ่งนี่คือสิ่งทั้งหมดที่มารีน่าทำเอาไว้กับเชลซี แอตเลติก ยู เค บอกเลยครับว่าไม่กล้ารับปากเลยว่าจะอยู่กับเชลซีต่อหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าถ้าเธอไม่อยู่ต่อเชลซีเสียหายแน่ๆครับ จากการที่จะเสียมารีน่ากรานอฟสกายาไป ก็เป็นไปได้ขอให้เธออยู่ต่อนะครับ ขอให้ผู้บริหารชุดใหม่ให้มารีน่าทำงานกับเชลซีต่อไป เพราะว่าที่ผ่านมาเธอสอบผ่านแล้วก็สุดปัง สุดปังจริงๆนะครับ ขอให้มารีน่าอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับ อ่ะ จากเรื่องของมารีน่าครับ ไปดูกันที่คริสเตียนพูลิซิกกันหน่อยนะครับ พูลิซิกก็ เหมือนที่ผมรายงานข่าวไปครับว่าเมื่อวานนี้แกยิงแฮตทริกครับในเกมถล่มปานามา ห้าหนึ่ง แล้วก็มีท่าดีใจลงไปกลิ้งทำท่าหนอนด้วยครับ กระดึบกระดึบนะฮะ ซึ่งคนก็สงสัยว่าทำไมพูลิซิกทำท่าดีใจนี้ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเมื่อวานผมมีโอกาสเจอคนหนึ่งที่พิเศษมาก เขาชื่อเมสัน และคำขอเดียวของเขาก็คือถ้าผมยิงประตูได้เขาอยากเห็นผมดีใจด้วยท่านี้ และผมก็ทำเช่นนั้น ไปสืบกันมาครับ เมสันที่ว่าชื่อว่าเมสันโอเกิลนะครับ เป็นแฟนบอลวัย สิบสาม ปี กำลังต่อสู้กับมะเร็งกระดูกอยู่นะครับ แต่ว่าก็ใจสู้มาก แล้วก็มีรายงานบอกด้วยว่าเขาถูกเชิญให้มาชมเกมที่พูลิซิกยิงแฮตทริกเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เรียกว่า คำขอ ที่สำคัญและพูลิซิกจัดให้เออเป็นเรื่องที่เป็นโมเมนต์ที่ดีนะครับกับเรื่องนี้นะครับปิดท้ายกันที่จอร์จินโญ่ครับ มีรายงานที่ต้องกรองจากทาง คอริเอเล่เดโลสปอร์ตครับ บอกว่า พอตกรอบฟุตบอลโลกนะครับ จอร์จินโญ่ ชิโร่ อิโมบิเล่ และก็ลอเรนโซ อินซิเย่ เป็น สาม คนที่อาจพิจารณาเลิกเล่นทีมชาติอิตาลีเลยครับ คือผิดหวังหนักครับ จอร์จินโญ่โดนด่าเยอะมากครับ เพราะว่าตอนรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ยิงจุดโทษพลาดไปสองรอบ ไม่งั้นทีมก็เข้ารอบไปแล้ว แล้วก็หนนี้ก็ยังโดนด่าว่าเนี่ยที่มันตกรอบเพราะนายนะครับ จอร์จินโญ่ก็โดนความกดดันอย่างหนัก เขาก็แบบให้สัมภาษณ์บอกเลยว่าอาจจะแบบหลอนไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีข่าวว่าอาจจะตัดสินใจ retire จากการเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีก็เป็นกำลังใจให้ครับ จอร์จินโญ่ครับ คือ คือถามว่ามีส่วนสำคัญในการทำให้อิตาลีตกรอบไหมก็มีจริงๆแหละ เพราะพลาดจุดโทษสองครั้ง แต่ว่าคนเรามันก็พลาดกันได้นะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีใครอยากพลาดหรอกครับ ที่ผ่านมาเขาทำดีก็มีเยอะถูกไหม ตอนยูโรเขาก็เล่นดีมาก ติดทีมยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์ด้วย แล้วก็ตอนยูโรเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะที่ intercept หรือว่าชิงจังหวะตัดบอลเนี่ย มากที่สุดตลอดกาลตั้งแต่เคยมียูโรมาเลยนะทำลายสถิติเก่าๆหมดเลยนะครับ อันนี้คือมากสุดตลอดกาลเลยครับ จอร์จินโญ่เป็นเจ้าของสถิตินี้ไปแล้ว ช่วงเล่นดีเขาก็มีไงนะครับ แต่คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ แล้วก็จุดโทษเนี่ย โอเค อาจจะพลาดกับอิตาลีบ่อย แต่ว่ากับเชลซีอ่ะ พักหลังแทบไม่พลาดเลยนะ ไม่พลาดมาเป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเลขความแม่นยำเนี่ยเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกับเชลซีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้จอร์จินโญ่ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งเพจน้องลูกชิ้น Sport Card ใครอยากซื้อการ์ดบอลเบรกการ์ดบอลไปจัดกันได้เลยนะครับ ตามที่ Facebook Fanpage อันนี้นะครับ แล้วก็ฝากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองด้วยนะครับ ฝากเพจ Singha World of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat ใครอยากไปดูบอลกับ Peter Boat inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือฝากไปกดติดตาม TikTok ของ Peter Boat ด้วยนะครับ อัพคลิปให้ดูเรื่อยๆ ลงไป สี่ คลิปแล้วนะครับ ไปติดตามกันได้ คอนเทนต์จะไม่ซ้ำกับที่อื่นนะครับ ช่วงนี้ Peter Boat ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย